ดีใจค่ะตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นมากครับเป็นหนังแนวแบบน่ารักมากมากๆในแบบเวอร์ชันแบบของเราเออเวอร์ชันใช่ครับใช่ก็จริงๆผมว่าทุกคนก็แน่ใจทราบแหละว่าตื่นเต้นตั้งแต่ที่หม่อมพิงคหนุ่มกลับมาเชียร์แล้วใช่ใช่ครับก็วันนี้ผมคนเดียแต่เยอะก็ตื่นเต้นไปด้วยครับใช่ครับตื่นเต้นจะเกิดผลลัเออ มาค่ะมาปับขนมาพ่อที่เลยการมีตัวของที่หมักเท่โหนงมันเป็นปรากฏการณ์กันนะคะเดี๋ยวคุณได้ตัวมาชินลลายน้ำท่วมเขาจะมาตัวต้องเอาของอะไรไปช่วยพ่อเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของแม่นาศอีกแล้วมันเล่าฝรังยังไงกับเรื่องเก่าเรื่องก่อนแต่แต่แต่การเล่ามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะว่านะการเล่าแต่ละคนอย่างคิดน้อยก็เล่าอีกแบบอยงนีอ่าแดงพ่อหนงเล่าอีกแบบหนึ่ง แต่เร so ื so ่องนี้ก็เราอีกแบบนะแต่เราเวอร์ชันไม่เหมือนกันเป็นตะกบานขยันนะคแบบที่เราจะให้เป็นตะกวาต่อได้อีกคะับผมจะมีภาคสองด้วยอันนี้คือภาคสองแต่พี่คุณดาว่าเป็นการที่ต้อต้องแก้งเล่นเกมอันนี้แก้งบางคนหลงแก้แงนะฮะแก้แค้งแล้วบางคนบางคนหลงแก้งสุดมากการแก้งอ่ะคุณแก้งสุดมากคนจะคิดยังไหละครับเพราะว่าพี่บากเคยเคยเคยแก้หนลงมาทุกครั้งมาตายมั่งมาฉากเดียวมาไม่ได้พูดมั่งแต่คราวนี้คนจะคิดว่า เอาหนูกลับแล้วเอาหนูมาแกล้งไหมจริงครนะแกล้งรู้สึกยังไงบ้างครับเรามันเลานโดนเอามาเล้นเล้อยคนเดียวเลยเป็นเป็นเป็นโักเดนทางเขียวสนุกปีสนุกปีกว่าปดปากที่เขาจุดจัดได้นั่นแหเป็นปีเพราะว่าอ่ะจิบได้ไหมมันไม่จิบจิบได้เลยครับเพราะว่าเขาเป็นแค่ติ๊กต้าเป็นตัวประกอบยังไงเป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองกันนั่นเองเดินผ่านอยู่ข้างหลังข้างหน้าแค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรเลย เดินเดินไปเดินมาใช่ใช่เดินไปเดินมาก็ได้เลยเออแต่แต่เวลาเขาเข้ากล้องนะฮะกล้องมันจะโคสอัพเขาแค่นี้แค่นี้จบแล้วเออเออบัคซีนนะต้องไปต้องไปดูต้องไปดูนี่แหละพี่แต่ลเรื่องที่เป็นยากจริงๆการถ่ายทำแบบว่ามันคล้ายเหมือนกับเออเคนดิดอย่างนี้เลยครับต้องบอกยากก่อนยากคือเจอกันยากมากพระเอกคิวเยอะนางเอกคิวเยอะให้คนดูคนนี้ทุกคนคิวเยอะหมดนะฮะ ก็รู้สึกยากยากอ่ะยากด้วยต่างคนต่างมีงานนะครับมันก็เลยยากจริงๆหนังเนี่ยสองเดือนเนี่ยผมว่าเต็มที่แล้วอันนี้ลากไปสามเกือบสี่อะไรเงี้ยแ้วมันมีกลางคืนกลางคืนไปเจอฝนนี่เจอฝนแล้วเจอยุงอีกเจออะไรพี่ตกัเกินวุเปนวงเกินเกินวงไปตั้งเวไรมั้ยพี่อะไรนะฮะเกินไปยี่ตั้งเวไรมัอยากได้คือตรงนี้คาดหวังเท่าไหร่ออ๋ก็อยากให้ไปดูก่อน ะไปดูแลบอกต่อนะครับไปดูแลบอกต่อหนังมีความน่ารักนะฮะไอเรื่องเส้นหาเขาปล่อยหน้าที่ให้ทางทางหาเข้าไปนะไอความรักน่ารักของสวนพระเอกหนุ่มเนี่ยพระเอกนางเอกเขาก็น่ารักกุ๊กกิ๊นเข้าไปคือฉากคู่กันเนี่ยพี่มาบอกว่ามาขอได้แต่ตอนแรกห้าร้อยห้าร้อยล้านหรอมาตอนแกห้าร้อยล้านอะไรนะวาตอนแรกห้าร้อยล้านหรอก็กล่าวว่าอย่างนั้นเลยครับก็ถ้าอาทิตย์แรกได้แค่ห้าร้อย เอาหนังออกเลยออกแล้วเอาหนังออกเลยให้แล้ออยยกน้ใหนึ่งก็จ่ายต่อคนบ้างน้อยครับเอาออกเลยพี่หนุ่มกดดันไหมคะช่วงนี้หนังผีไทยเข้าเยอะมากไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้กดนะายหนังออกชอแล้วแต่สไตล์ใครสไตมันมากกว่าบางทิดแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมฮะบางคนคิดแบบเดียวกันแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันแบบเอ๊ะทำแต่แล้วบอกบอกก่อนบอกก่อนว่าบทภาพยนต์เนี่ย <c oughs> พี่หม่ำคนคิดผมชอบมากนะทุกคนไปดูนะต้องเอาใจช่วยน,นางนาอเพราะว่านางนาบเนี่ยไอ้มาหะมาเกิดแล้วนะ,ะมาเกิดแล้ว<า>มันเกิดยุคที่ด้วยและเกิดมาเป็นคิดด้วยเป็นซุปเปอร์스타แต่น,งนางนาบยังไม่ไปเกิดก็เกิดนางก็คือนางนาบก็แหละแล้วก็ทำยังไงทำยังไงให้ให้ผัวเขารู้ว่านี่คือเมียเก่านะแอ่มันจะจบเรื่องเราเนี่ยล้ำหน่อยแล้วไกดแล้ว ีต้องเป็นเราตลอดเลยทำไมเนี่ยยากมากยากมากก็ต้องตีอะไรนี่เองใช่เป็นกี่หลายเรื่องมากค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นกีแนวที่ไม่ได้น่ากลัวไงก่อนหน้านี้คือน่ากลัวแบบ่ามโซมีนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือน่ารักรกร่วมากับพี่พีชนันได้ไหมคะพี่พีทสังฆะ ก็เกดดันนะคะเพราะว่าตอนที่อยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยอย่างหนูก็ไม่คือซ่อนเข่าฉากที่แบบเป็นซีนอารมณ์ดรามาแต่ว่าน่แะแต่แค่ที่เขาแบบเล่นตลกกันหนูก็ต้องไปยังลุกไว้ลุกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีสติอยู่ตลอดเนาะใช่ได้ยินเสียงดังเปี้ยอะไรอย่างเงี้ยบ้งมากเขาตกกันเหรอใช่พวกเขาตกกันจริงๆเลยเหรอคะไม่เห็นภาพเหรอคะไม่เห็นไม่เห็น แล้วอ่าจริงๆก็สนุกมากๆเลยครับใช่ครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่พีดุคนมากๆด้วยครับแล้วก็จีินๆคืในกองอ่ะมันตลกมากคือมีบางซีนแบบอยู่ๆแบบสมมติว่าพี่นออหนงหรือพี่เท็กพี่แบบเขาคิดมุกอะไรได้เขาให้พวกเราลองเล่นดูเลย,เลยอะไรเงี้ยครับแล้วแล้วแล้ว,ลว,ลวแบบมีบางซีนนะซึ่งทั้งทั้งคิดแล้วจะด่าไม่รู้นะ,ะเขาก็ลังด่ามากเขาอยู่ร<ไ>ังด่ามากเขาอยู่เออสู่นี่วิ่งไปบอกผมเชื่อๆเข้าเลยเข้าเลยเข้าไปทำไมวะมึงเข้าไปเลย ไปดูในหนังเลยอะดูในหนังแล้วกันอซิมสุดท้ายซิมสุดท้ายดู้าเลยป้าปีท้ายปีท้ายปีท้ายตอนนี้อยากเข้าไปดูในโรงแล้วเนี่ยเออเออใกล้แล้วใกล้แล้วนี่เป็นเป็นเป็นยังไงนี่เป็นคนสวยไเป็นคนสวยแต่อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่าในเรื่องในเรื่อง กันแม่เพ่ก็เอไอเขาใจัดให้ลูกเข้าห้องกันอย่างเดียวก็สนุกสนานว่าในในในเรื่องมีตัวเลขด้วยนะยังยังไงฮะตัวเลขยังไงฮะไปดูในหนังไปดูในหนังไปดูในหนังฟอนฟอมฟอม้อมฟองมาคนเดียวเหรอไม่ได้เขาไม่ได้ไปด้วยกันสองคนเลยครับนี่ถึงติดตามมึงแล้วดูดูฮะดูดูใหม่ คคมมีียาหนนล่อยากรู้อยากเห็นทุกคนเลครับผมอย่างไรเรื่องนี้เล่นใครเล่นใครอยผมเป็นอ่ำเป็นอ่ำนี่ผมเป็นทุยครับมีอ่ำมีทุยครับแล้วก็ไอ้สอนไอ้สอนคนนึ่งจะสอนแล้วก็สบายช่วงนี้ครับผมอยู่อยู่ไี่คิดได้แล้วอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแก้ด้วกันครับก็คือเป็นแก๊งดีนี่อยู่ดูในแกงของับแล้วก็มีการช่วยเหลือเรื่องไหบ้าง ยิ <muitas S 2> ่งแล้นเหมือนอารมณ์เหมือนตืกลับอีกแล้วเนาะใช่เราเรื่องเหมืคอยแบบคอยดูว่าใช่ไหมว่าไปดูแบบแปลกๆคูพยายามจะบอกมั้ยอีกใช่พยายามบอกเพรดะเราดูแลาก็คือต้องดูเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่คือไม่อยากสปอยก่อนไงเดี๋ยวไม่ไปดูกันอยากให้ไปดูกันเีื่อยๆโอเคนายออกมาเยอะไหมนต่ละฉากออกมาเยอะไหมกินต้องแบบว่าข้ากวพิซซ่าอะไรเงี้ยอย่าเข้าห้องน้ำถ้าปวดท้องออกเยอะทำไมี่ออกเยอะไรซีนเออแกพูดเยอะมาก อ่าต้องเตะกันเลยที่บอกไม่ต้องฝากคุณเดียวเลยคุณกลับเลยคุณเดียวคุณกลับคุณเดียวเลยอย่างได้ซีมฝากนั้นดเลยอยากช่วยพี่ต้าพี่ต้าด้วยก็ฝากเขาด้วยนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับจุดสุดท้ายเป็นน้องใหม่เรื่องสุดท้ายคือเป็นน้องใหม่ฮะับเรมือใหม่หัดถับแล้วแต่ยังไงมันก็ต้องมีโค้ดสอนครูสอนนะฮะเขาชื่ออะไรบอกก็มี คุณแท่คุณแท่งนี่คือก็แนะนำนู่นนี่นั่นแ๊้งนู่นแก๊กนี้ก็ถือว่าหันไปแล้วก็เจอเขาแล้วก็อีกคนหนึ่งคือคนนี้ก็คือหัวหน้านายหัวหน้านายหัวหน้าฟอนและีมีใหญ่อันนี้ถือว่าเป็นหัวเลยใหญ่ที่แบบว่ารู้เลยแล้วทุกคนเขียงแบบเขาอยู่ก็คือเหมือนเป็นคนแบบนั่งนั่งดูเราอ่ะดูการทำงานเขาก็ปล่อยนะ เพราะเด็กเหมือนเมื่อเด็กล้มเนี่ยถ้าไปอุ้มเนี่ยมันก็ต้องไปอุ้มตลอดวันนั้นต้องดูอยู่นั่งดูเฉยๆก็ต้องเข้าไปช่วยนะบางทีว่าพอพอมันเหมือนเราไปติดใครสักคนนึงติดผู้หญิงสักคนหนึงมันเป็นว่าติดตช่วยๆเลยนะฮะไม่มีว่าติดอะไรนะฮะพูดเพื่อนติดผู้หญิงติดนางเอกเรื่องนี้เขาเล่นดีเล่นดีมากเลยฝากไว้ด้วยนะครับครับผมวันที่24กันยายนนี้นะครับ ือว่าต้องใหม่นะฮะก็เราเรียกแรกเพียงก,กันไปครับแล้วนี่ก็มันเป็นมันเป็นทางเลือกนะครับเึื่งว่าทุกคนต้องเลือกนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้คนไทยเสร็จข่าวเยอะมากเลยแล้วก็เป็นข่าวที่ผมว่ามันเครียดอ่ะหาเวลาว่างสักวันเดียวพาครอบครัวมาดูมากรักมากมากๆมาเรียกรอยยิ้มจากท่านเรียกรอยยิ้มาาจากครอบครัวแล้วครับผมว่านี่เป็นทางเลือกนะฮะละเว้นเสร็จข่าวสักสักวันนดครับ ดูเสนแล้วก็ไปกินกาแฟหรือกาแฟไปกินบะมี่หนูแย้ชาขนมจีนแม่มาลาแล้วก็อะไรน้ำมั่นอะไรเนะเึ้นไปแล้วครับทำหูแตกโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับนวจนัดาใช่จ